จำเรียบสู้บัดสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ มาดู รถไถขึ้นมันนะครับ นี่ ทำแบบ ครอบครัวครับ อ๋อ ทำแบบดีดครับ นี่ครับมีรถเป็นของตัวเองก็ทำแบบนี้ครับ ทั้งรถ ทั้งสองคันอย่างนี้เนี่ย ทำแบบ ไม่รีบเนาะ อย่างนี้ เรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งได้ สองเที่ยวสามเที่ยวก็เอานะครับ ถ้าหัวใหญ่ๆก็แป๊บเดียวครับเต็ม นี่ก็หัวเล็กครับ มันแค่ไม่กี่เดือนเอง สงสัยน่าจะขึ้นให้เสร็จเลยครับนี่ แล้วก็ ไปขายพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ไม่ทันแล้ว ทำสามคนเองครับพ่อแม่ลูกนะครับ ผมก็นี่ ปลูกทางนี้นะครับ <laughs> ได้ถ่ายตั้งแต่ มาตอนเช้าแล้วครับ ตัวเองก็ทำงานตัวเองอยู่ก็เลยไม่ว่างมาถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เย็นแล้วก็เลยว่างนะครับ <laughs> ผมก็เห็นทำกันหลายคันนะครับนี่ในหมู่บ้านนะครับ คันของผมจอดอยู่ข้างบน ก็แกบอก ให้ทำอยู่ <laughs> แต่ผมยัง ว่าเดี๋ยวก่อนเราค่อยทำ <laughs> ขึ้นหกล้อได้เลยนะครับ นี่ยกสูงขนาดนี้นี่ <laughs> ดูครับ ไม่รู้ว่า กี่กิโลนะครับ เวลายกแต่ละครั้ง ตามที่มองก็ ประมาณน่า30 โลเดาเอา ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็น่าจะใกล้เคียงหรืออาจจะเกินก็ได้เนาะ น่าจะ ได้อยู่ 25 โล แล้วแต่ใส่ตัดแต่ละกองได้มากได้น้อยเนาะ <laughs> ตัวคานดันไม่ได้ถอดออกนะครับ เอาเชือกมาเดา โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> แกก็เพิ่งมาทำตอนเช้านี้เองครับ พร้อมๆกับผมมา ปลูกมันนี่แหละ แกมา ตัดต้น นะครับ แล้วก็ไถเก็บ ดูครับวันหนึ่ง <laughs> 3 คน ความคิดของคนไทยครับ <laughs> ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะ <laughs> ดึงเชือกแล้วก็ ไอ้ตัวที่เกาะมันหลุดเนาะ กระตุกเอาอย่างงี้นะ อีกกี่กอง เหลือไม่เยอะ หนึ่ง สอง สามกอง ก็หมดนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ ในยุคที่ค่าแรง <laughs> อะไรนะ คนงานนะครับ แพงนะครับ ถ้ามีเครื่องจักรเองก็จะประหยัดค่าคนงานไปนะครับ วันหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้คนงานก็เริ่มตกงานนะครับ <laughs> หางานก็ลำบากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เครื่องจักรอย่างนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสองเที่ยวนะครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านนะครับ มันเย็นมากแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าแกมาที่นี่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ การสร้างนะครับ แล้วก็การทำงาน นี่ก็คือให้ดูการทำงานไปก่อนเนาะ
อะไรที่จะทำบอก
ครับ <laughs> ถ้าใช้แรงงานคนก็เหนื่อยนะครับ แบกครับ กว่าจะเต็มรถหนึ่งรถหนึ่งก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกหนึ่งรอบอีกนะครับ แล้วก็กลับบ้านเนาะ เสร็จครับ พอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ